บรรยากาศคอกวัวตามวลครับฝนลิ้นปล่อยๆ เพิ่งได้หญ้ามาให้งัว มือแรก เอางัวไปบ้านบ่ได้ปล่อยเลี้ยง คอกใหญ่7ตัว คอกนี้2 3ตัว คอกนี้2ตัว คันบ่แบ่งให้มันกินจั่งซี้มัน งัวน้อยบ่ได้กินหญ้านะครับ ตกมา